มาตินออกมาเปิดเผยถึงแทงเดวิดก่อนชกในเช้าวันนี้ โดยล่าสุดนั้นแฟรงก์ มาตินนักชกชาวอเมริกันในวัย ยี่สิบเก้า ปี ผู้ท้าชิงของเจอร์วอนต้า เดวิดได้ออกมาร่ายยาว ยั่วยวนกวนประสาทของทางแทงเดวิดก่อนการชกในเช้าวันนี้ ซึ่งทางแฟรงก์ มาตินได้กล่าวว่า ผมจะออกมาและทำให้ช็อกโลก มาตินร่ายยาวอีกว่าผมรู้สึกเหมือนว่าเขาเพิ่งได้รับวัฒนธรรม ผมรู้สึกว่าเขามีนักกีฬาที่สนับสนุนเขา ศิลปินฮิปฮอป อุตสาหกรรมแรป และโลกแห่งการชกมวย ผมหมายถึงแค่บุคลิกของเขา เขามีแรงผลักดัน โดยมีฟลอยด์เมเวเทอร์ อยู่ข้างหลังเขาเช่นกัน ในตอนแรกและอะไรทำนองนั้น ทั้งหมดนี้มีส่วนสำคัญ มาตินกล่าวถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังของแทงเดวิด รวมไปถึงการแต่งตัวของแทงเอง หลังจากนั้นมาตินก็เอ่ยถึงศึกในครั้งนี้ว่า นี่จะเป็นไฟต์แรกของผมที่ เอ็ม จี เอ็ม Grand ซึ่งถือเป็นพรอย่างยิ่ง และสำหรับการชกในครั้งที่ หนึ่งร้อย ที่สถานที่จัดงานแห่งนี้ นั่นมันยอดเยี่ยมมาก และการเผชิญหน้ากับเจอร์วอนต้า เดวิด หนึ่งในไฟท์ที่เป็นหน้าเป็นตาของวงการมวยโลก มันไม่ได้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว ดังนั้นมันจึงเป็นพรที่ยิ่งใหญ่ แฟรงก์ มาติน คู่ชกในเช้าวันนี้ของแทงเดวิดกล่าวนั่นเอง